นั่งเล่นนั่งเล่นอะไรเนี่ย นั่งนั่งเล่นนั่งนั่งโอ้ นั่ง โอ้ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ แม่ หลุดอีก คุณผู้ชมครับ เนี่ยฮะ อะไรก็ไม่รู้นานนั่งเล่น สงสัยทำไมต้องเป็นนั่งเล่นยืนเล่นได้ปะนั่งแล้วทำไม กลิ้งได้ไหมนอนได้ปะ แบบตีลังกาอย่างเงี้ยไม่ต้องเป็นนั่งเล่นได้ไหมเห็นแล้วแบบชิล มากเขาบอกนั่งเล่นอย่างอื่นก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะฮะ สงสัยเหมือนผมไหมฮะว่าทำไมต้องเป็นนั่งเล่นถ้าอยากรู้นะครับว่าร้านนั่งเล่นเนี้ยนะฮะเป็นยังไงนะครับแล้ว มันมีความพิเศษยังไงแล้วเจ้าของร้านเขาเป็นใคร ฮะ สงสัยไหม ถ้าสงสัยครับเดี๋ยวกลับมากับ Amazing บุรีรัมย์ครับผมผู้รู้นะฮะ นั่งจริงๆทำไม นั่งจริงๆนอนจริงนอนเล่นๆกลิ้งเล่นไม่ได้ไงเนี่ย ชิลไปไหนเออ